สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางฮานอยนะคะ ฮานอยสูตรแอดสูตรหลานนะคะ ในคลิปเดียวกันเลยนะคะ ทุกคนช่วยแอดดูหน่อยเด้อค่ะ เมาเลขแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะ ถ้ามีตัวไหนนะคะ ตัวเลขตัวไหนที่สงสัยนะคะ สอบถามได้เลยนะคะ สอบถามเลยค่ะทุกคนนะคะ จะได้พินิจพิจารณาแล้วก็รีบดูนะคะ รีบแก้ไขเนาะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดจะให้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะอ่าทำไมแอดถึงถึงพูดแบบนี้บอกเมาเลขนะคะ ทุกคนทั้งรัฐบาลไทยลาวพัฒนานะคะแอดก็เมื่อย ยอมรับเลยนะคะว่าเมื่อยแต่ว่าแบบว่าต้องทำคลิปไว้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะแอดคงสลบยาวนะคะ สลบยาวนะคะ แต่ว่าโอ้ก็ต้องลงรัฐลาวพัฒนาอีกเนาะ โอ้สู้กันยิบตาเลยค่ะ พวกเฮาจะมันมีแต่ผู้เก่งๆเนาะค่ะเนาะอ้าวได้กันไหมนะคะ ดีใจด้วยเด้อไปทั้งรัฐบาลไทยทั้งลาวพัฒนาได้สูตรนี้ <laughs> เหลือใจหักสี่สิบนะคะ งวดก่อนนี่ลาวพัฒนาแอดเน้นฟัน สี่สิบบนล่างเลยนะคะ เอ้ยตามตูนแล้วเสียดายจ้ะ บ่ได้เลยจ้ะงวดนี้หามเบิ้ลหาม อ่ะมาดูกันนะคะฮานอยของเรานะคะฮานอยของเราเนาะแอดก็เจาะเข้านะคะ เจาะเข้าสามห้านะคะ เจาะเข้าเอ่อสาม สามห้าสี่ห้านะคะ เจาะเข้านี่ศูนย์สามนี่ วี ไอ พี นะคะเจ็ดศูนย์สามเลยนะคะเจ็ดศูนย์สามทุกคนหนึ่งเก้านะคะหนึ่งเก้าสี่สามนะคะ โอ้ได้หมดเลยนะคะ นี่ลักลอยเนาะอันนี้หนึ่งสามนี่ไปไทยนะคะ ทุกคนเก้าหกหกห้านี่ก็ไปไทยเนาะสามตัวนะคะ แตกสามตัวตรงพัฒนาค่ะสามศูนย์หนึ่งห้าห้านะคะหวยเบิ้ลอีหลีค่ะ วันจันทร์นะคะหวยเบิ้ลนะคะ เบิ้ลหลายหวยอยู่ด้วยแต่ว่ารัฐบาลไทยไม่เบิ้ลเนาะแอดนึกว่ามันจะเบิ้ลรัฐบาลไทยนะคะ แต่ว่ารัฐบาลไทยไม่เบิ้ลนะคะ ทุกคนนะคะ บ่เบิ้ลเลยจ้ะบ่เบิ้ลจะรัฐบาลไทยเนาะ เอาไปพินิจเอาไปพิจารณาแล้วเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะสำหรับแนวทางนะคะสำหรับแนวทางตัวนี้ฮานอยนะคะ เราจะมีให้ทุกวันนะคะแอดแอดมีให้ทุกวันเลยนะคะฮานอยจะมีสูตรแอดแล้วก็สูตรร้านนะคะหวยสูตรร้านก็ปังอยู่เด้ค่ะ ปังอยู่เข้าอยู่นะคะ ก็ลองดูเด้อชอบสูตรแอดเลือกสูตรแอดชอบสูตรร้านเลือกสูตรร้านนะคะ ทุกคนตามนี้เลยนะคะแอดก็เจาะเข้านะคะ แต่ว่าของแอดนี่จะตัวเลขเยอะหน่อยนะคะ ตามใจฉันนะคะ ส่วนมากนะคะ ส่วนมากจะตามใจฉันค่ะทุกคน เก้าห้าสองห้ามันไม่เข้าบ่ เอามาดูฮานอยของแอดนะคะ ให้กันเบิ้ลกันหามเลยนะคะ กันเบิ้ลกันหามของวันที่สองนะคะ กันยายนนะคะ แป๊บๆนะคะ วันใหม่เดือนใหม่แล้วนะคะ ทุกคนกันยายนแล้วฮานอยรวมนะคะ ให้ไปที่สอง ฮานอยรวมของวันที่สองนะคะ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ เด่นนะคะห้าหกเจ็ดนะคะ เด่นห้าหกเจ็ด ห้าห้าห้าสี่ห้าสามนะคะ หกห้า หกสี่ หกสาม นะคะ เจ็ดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดสาม ค่ะทุกคนนะคะ อันนี้เป็นตัวเจาะตัวเน้นนะคะ หกเจ็ด นะคะ หกเจ็ด เก้าเจ็ด นะคะ กัน สามสี่ นะคะ ศูนย์หก ศูนย์เก้า หนึ่งหก หนึ่งเก้า นะคะ อันนี้เป็น ตัวกันของแอดนะคะ ตัวกันแอดเอามาจากไหนก็ตัวที่แอดชอบบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยแหละค่ะทุกคน หาหยิบจับเอาในนี่แหละค่ะ แล้วแต่เจ้าของมัก <laughs> ฮานอยนะคะ สามห้าเจ็ด นะคะ สามห้าเจ็ด สี่หกเก้าแปด นะคะ ห้าหกเจ็ด ห้าหกห้า ห้าสี่เจ็ด ห้าสี่ห้า นะคะ สามหกเจ็ด สามหกห้า สามสี่เจ็ด สามสี่ห้า นี่เนาะ หนึ่งสี่สอง นะคะ ศูนย์สี่สอง เจ็ดสี่สอง อันนี้แปลงนะคะ โอ้ เสียดายเอาแต่สามตัวไม่ได้ตัดค่ะ ไม่ได้ตัดเล่นนะคะ ศูนย์สี่สอง เออ ตัวเสียดายค่ะจ้ะ ดวงบุญวาสนาเมดแล้วค่ะ <laughs> ดวงเมดแล้วค่ะ เอานอยกิจนะคะ นอยกิจให้ไปที่หกเจ็ด นอยพิเศษให้ไปที่สี่ห้า นอยปกติให้ไปที่สี่ห้านะคะ นอย วี ไอ พี นะคะ ให้ไปที่ สี่ห้า อีกเหมือนเดิมนะคะ นอย วี ไอ พี สามสี่ นอยกาชาติสามสี่ นอยสามัคคีนะคะ ห้าหก นอยพัฒนานะคะ สี่ห้า นะคะ โอ้ย หวยก็มีแต่สี่จะหา แปดเก้าศูนย์นะคะ แปดเก้าศูนย์ ค่ะ ทุกคนหลักร้อยนะคะ หลักร้อย แปดเก้าศูนย์ อ้าว ลองพินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดูนะคะ สำหรับแนวทางแอดเม็ดเดียวนี่แอดจะให้ทุกวันนะคะ แต่ช่วงนี้เม็ดเดียวยังไม่ได้แตะนะคะ เม็ดเดียวไม่แตกนานแล้วนะคะ แอดจำได้อยู่ โอ้ย นานแล้วเด้ เม็ดเดียวบ่แตกหรือแตกอยู่บ่จ้ะ มีทุกตัวยกเว้นตัวออกว่าสันติ โอ้ย จังสิล่ะค่ะ เฮา ยามเฮาไปมันก็บ่มายามเฮาบ่ไปมันก็มาเนาะ ก็เสียดายคักจ้ะ อันนี้สูตรแอดนะคะ อ้าว มาดูสูตรร้านต่อเลยนะคะ มาดูสูตรร้านนะคะ ทุกคน เดี๋ยวแอดเก็บสูตรแอดก่อนนะคะ เดี๋ยวจะหลง อ่า สูตรร้านนะคะ ส่งท้ายนะคะ ส่งท้ายสมุดเล่มเก่านะคะ ส่งท้ายสมุดเล่มเก่าถือว่าแตกดีเลยนะคะ ทุกคน เก้าสองห้า นะคะ เก้าสองห้า ก็เข้าไปเนาะ สามห้าสี่ห้า นะคะ เข้าตัวเน้นเลยนะคะ นางเจาะเข้านะคะ สี่ห้า หนึ่งเก้า นอยกิจนะคะ เจาะเข้านอยกิจ เจาะเข้าพิเศษนะคะ ห้า นี่เด้งเลยนะคะ เม็ดเดียวนะคะ สามศูนย์สี่แปด ไม่ได้ ได้หนึ่งสอง สามัคคีนะคะ ห้าห้า เนาะ อันนี้นะคะ สามศูนย์หนึ่ง ไม่มีนะคะ แอนนึกว่านางจะมี สามศูนย์หนึ่ง นะคะ ไม่มีไม่ได้นะคะ ชัดเจนไหมเนาะ กล่องชัดเจนบ่จ้ะ อ่า ส่งท้ายนะคะ ส่งท้าย ส่งท้ายงวดเก่าแล้วนะคะ ทุกคนเนาะ ส่งท้ายงวดเก่าค่ะ ทุกคนนะคะ ฮานอยสูตรล้านนะคะ ฮานอยสูตรล้านนะคะ สองเก้าหกแปด สองเก้าหกแปด เนาะ หนึ่งนะคะ เม็ดเดียว ห้าแปดหนึ่ง นะคะ เด่นนะคะ ห้าแปดหนึ่ง นางให้หนึ่งเม็ดเดียวค่ะ ทุกคน แปดหนึ่งห้าแปด ห้าหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ ห้าแปดหนึ่งนะคะ ศูนย์ห้าแปด แล้วก็ เจ็ดห้าหนึ่งนะคะ สี่เอ่อแปดสี่หนึ่งนะคะ ตัววินนะคะหนึ่งสี่แปดนะคะศูนย์ห้าเจ็ดสามนะคะหนึ่งสี่แปดศูนย์ห้าเจ็ดสามเนาะหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่นะคะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่แปดสี่แปดสี่ศูนย์นะคะแปดศูนย์แปดศูนย์เจ็ดนะคะ ตัวแถมนะคะแปดเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งนะคะห้าสี่ห้าสี่เจ็ดห้าศูนย์ห้าศูนย์สี่ห้าเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ค่ะทุกคนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแนวทางนะคะของสูตรหลานนะคะฮานอยปังปุริเย่เลยนะคะส่งท้ายนะคะ ส่งท้ายสมุดเล่มเก่านะคะ ทุกคนจะปังอยู่หรอกส่งท้ายสมุดเล่มเก่าเนาะ อ้าวลองดูค่ะ ทุกคนลองดูนะคะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะสำหรับแนวทางสูตรล้านนะคะอู้แนวทางจอจอทำเพียบจอลงเพียบเลยนะคะ ตอนนี้นะคะอัดขีบผุดแนวทางมาสนันอยู่ แนวทางมาสนั่นเลยนะคะ เตรียมรับแนวทางกันเลยนะคะ ขอบตาดำค่ะ ทุกคนติดสนามไว้นะคะ เกาะขอบสนามไว้นะคะ ทุกคน หวยบ่ได้ได้เฮาตรงติดขอบสนามค่ะ เดี๋ยวจะพลาดนะคะพลาดตัวดีพลาดตัวเด็ดนะคะ โอ้ย กินยากแค่นอ ลาวพัฒนา อันนี้เป็นฮานอยนะคะฮานอยของแอดนี่กับหลานจะลงให้ทุกวันเลยนะคะ ลองดูเด้อถ้าใครชอบนะคะ ก็เข้ามาติดตามได้นะคะ ลงคลิปให้เรื่อยๆนะคะ ทุกคนลงคลิปให้ตลอดเลยนะคะ แอดจะทำไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนนะคะทำตอนกลางคืนแล้วก็โหลดไว้นะคะ เอาไปไว้ใน YouTube นะคะ ตอนเช้าหรือว่าสายๆก็จะทยอยปล่อยคลิปนะคะ ให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมมารับชมรับฟังกันเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางฮานอย สวัสดีค่ะ โชคดีจ้ะ